24เดือนพฤษภาคมครับ ทุกคนสบายดีไหมครับ วันนี้วันจันทร์ใช่ไหมทุกคนทำงานมาใช่ไหมครับ ผมนะผมวันนี้นะครับวันนี้ปกติครับปกติธรรมดาครับธรรมดาหรือว่าปกติพูดยังไงดีครับ ปกติครับไม่ใช่ว่าเหนื่อยมาก ไม่ใช่ว่า อะไรอ่ะ สบายดีสบายดีมากมากไม่ใช่ปกติครับ วันนี้นะวันนี้ผมทำงานเสร็จแล้วก็ไปซื้อของมาครับวันนี้ก็ทำวันนี้ทำผัดไทยครับน่าจะทำผัดไทย วันนี้ซื้ออันนี้มาครับซื้ออันนี้มา อันนี้ chili sauce ใช่ไหม chili sauce ไม่เคยใช้ chili sauce แต่ว่าแล้วก็ที่นี่เขียนว่าศรีราชาครับศรีราชาผมอยู่ศรีราชาใช่ไหมต้องใช้อันนี้ครับ ผัดไทยนะครับเวลาทำผัดไทยทุกคนใช้ chili sauce หรือเปล่าครับผมไม่เคยใช้นะแต่ว่าวันนี้นะครับวันนี้ลองดู รสชาติเป็นยังไงบ้าง เช็ค นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับวันนี้ผมมีคำถามนะครับทุกคน17,981วัน อันนี้คือคิดว่าอะไรครับ17981ครับ คิดว่าอะไรครับ ติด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 ติง อันนี้นะครับเขียนว่า17,891วันนะครับ17,981วันหน้าครับหน้าผม จะถ่ายนะ ไม่ชัดเจนแต่ว่าตรงนี้นะครับอายุ81.73ปี อันนี้คือ ของญี่ปุ่นนะครับผู้ใช้ของญี่ปุ่นจะถ่ายครับเข้าใจไหมแล้วทีนี้เขียนว่า รัว 60% แล้วก็ตรงนี้ใช้แล้ว39% นะครับ พักเรานะครับค่อยๆนะครับอันนี้ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ อันนี้นะครับจะถ่ายใช่ไหม ผมอยากบอกว่าถ้ามีสิ่งที่ อยากทำ วันนี้ ทำวันนี้ดีกว่า ครับผมเพราะว่าใบอนาคตได้ใบได้ใช่ไหมแต่ว่ากลับตอนนี้ไม่ได้กลับตอนนี้ไม่ได้ครับ ผมก็สู้ๆนะครับทุกวันทุกวัน ทุกคนก็ สู้ๆไปด้วยกันนะครับสวัสดี。